ทางดีที่น้อมทงพมดกับข้าพระเจ้าบอาหนาบุญคลังไข่ินเมียบินก้าวหน้ามหาชา้ายินดีหับใช้ให้คำปรึกษาโชคหาเงื่อนไขและปรับใจในการพัฒนา,าที่อยู่อาศัยจะสร้างบินง,งามเพื่อแบ่งขาดับข้าพระเจ้าบ่าวนานี้ มาเบ่งคูบ่าหยาโตอยู่วัดสว่างธานากบ่ะสว่างบานธานากวัดบ้านเด้ออยากได้ยังงอบพ่ะอยากได้โตเอออยากได้โตจักใส่ในอใงอยบัตรงอยนีย่นี่นาอันนี้อันนี้มันบัได้ป่ะอันนี้มันบัได้มันมัน,ม,นมันเป็นไม้อัดเนาะมันพุน<า>มพังเบิดถึกหงอกถึกฝนนะนะาเอาเอาเป็นเออเอาเป็นผ่นเลดก็ได้เป็นหน้าเออเพนเลดหรือผ่น แทนแทนอย่างไรที่ที่มันเป็นยางเงินเพื่อมันถึงน้ำแล้วก็มันแข็งคือก้อยแข่งทันอาหมูปิ้งกันนะน้ำนันป้าเนี่ได้ผู้ใดที่อยากประกอบส่วนน่ะเมื่ออื่นมีงานงานอย่างก่อนเมื่อวานนี่ฮห่อข้าวหญ่เมื่ออื่นมีงานห่อข้าวไชยห่อไชยบัดบัดธนาบัดบัดบ้านบัดบ้านบัดตาผู้ใดใกล้วัดใดก็ไปวัดนั้นเออแต่ว่ามืัอนี้มาท้าอยู่วัดบ้านก็อยากให้ มาบัดบ้านนั่นแหละหายห่วง็งินเดือนทังเนาะยิ่วนหม็สบายเนาะสวนหมสบายไปบ้านวัดได้ก็ตามใจตามใจนะไปก็ใดก็ได้บุญทั้งนั้นกว่าจะว่าได้ทำบุญทำทานจัดให้โอเคเอาขอบใจพี่น้องเรับ แสนลูกฟูนนนนกน,นนั่นแนสะิทแผ่นอยางเ่าไแปดสิบนนันน่ะมันได้ตัดอยู่แล้วแผนนั้นนะแผนนั้นต้องมันกลวงต้นเแต่ได้อวันได้แ,แนะ่มากูเลยนกะูเกี่ยวลว มายังตัดตีมันออกเหรอโอ้โวหัขกหมดก่อนไปวางห้มันมันนั่นแหละหมดพุ่นก่อน, <c oughs> น,น,น ไฟขึ้นอีกน้อยนึงบ่ได้ปะ

ไม่พอ ขีมีมือล้นนนี่ขีมือล้วนๆงเอากกะได้นะาสิทยัน้ำเหลือเพียงตุมคลองนิดนึง ເອົາບໍ right? ່ກາຍໜ້າໂຕນໍກສີມລວ ลลงเดล่างเหรอสบายดีที่น้องทำพุกรับข้าพระเจ้าบ่าวนาคุณคนไขใครดินเมียบิง ยินดีหับใช้ให้คำปรึกษาโชคหาเงื่อนไขและปักใจในการพัฒนาที่อยู่อาศัยจะสั้นบินงามเพื่อแบ่งาขา,าย